เออ เออ
กินเสร็จแล้วมานั่งกินพิซซ่ากันอร่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะแปรงฟันแล้วเดี๋ยวเป่าผมมัน
แต่พอแล้วเหรอ
ยัง
เมื่อกี้จะพูดอะไรกับกรีนวะ
เกือบ จะ
อ๋อ ที่กรีนพูดกันนะ สัปดาห์ที่แล้วอะ จำได้ปะในรถอะ จำได้ปะ ที่กรีนบอกว่ากรีนรู้สึกว่ามันแตกต่างจากสัปดาห์แรกๆอะ จำได้ปะ
คืออะไรอะไรแตกต่างอะ
พี่เกเคยบอกว่า พี่เกเคยบอกว่าแบบตอนเล่นคอนเสิร์ตแล้วกรีนรู้สึกว่าแบบมันต่างจากสัปดาห์แรกๆอะ
อ๋อหมายถึงเวลากีขึ้นคอนเสิร์ตอะเหรอ
ที่เวลา
ใช่
นะว่าสัปดาห์นี้มันกลับมาแล้วนะ
กลับเหรอไม่อะ
รู้สึกว่า กลับมาแล้ว นายรู้สึกเลยแบบว่ากลับมาแล้วแล้วยังคิดถึงกรีนอยู่เลยว่ากรีนเป็นไงล่ะบอกแล้วมันต้องกลับมา
คิววีคนี้ดูคนดูดูแบบเหนื่อยๆอะ
จริง จริงเหรอ
ดูเขาแบบ
นาได้ยินเสียงให้ ชัดมากเลยสัปดาห์เนี้ยแล้วก็เลยนายยังคิดในใจเลยแบบกรีนเป็นไงล่ะ <laughs> บอกแล้วมันต้อง
ไม่ เหรอ
ใช่ก็คือแบบนัดแบบจะหันไปมองหน้ากรีนแล้วยิ้มให้เลยอะแต่แบบ ไม่เจอหน้ากัน
กินไม่ได้ยินเสียงกรีดเลยอะ
จริงเหรอ
เออไม่ได้ยินอะไรเลยอะคือแบบ
ออกจะชัดแฉวแหวว
หมายถึงตอนที่กรีนร้องอยู่เหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ยินเลยนะคะกินว่ามันเงียบนะ
ไม่
เพราะว่าคือด้วยการที่แบบกินกำลังโฟกัสกับเรื่องแบบเรื่องท่าเรื่องอะไรเงี้ย
อ๋ออาจจะใช่
เออแล้วแบบไมค์ก็แบบว่ากระจุยอ่ะกินก็แบบเต้นไม่สนอะไรละคือซ้อมมาที่จะเต้น
อ๋อ ไม่คือรู้สึกตั้งแต่ Tell Me นะ Tell Me Tell Me มันมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วด้วยนะ
จริงเหรอ
จริง confirm แต่แล้วอย่าลืมตามไปกินพิซซ่านะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดู rerun เดี๋ยวดู rerun